Session นี้นะ อาจารย์ปฐมาภรณ์นะคะ อาจารย์แนวจะมา แนะนำในเรื่องของ RLC circuit นะ RLC circuit หรือว่า มันจะออกมาในรูปแบบของ second order differential equations นะคะ ลองมาดูนะว่าอาจารย์หมายความว่ายังไง ตัววงจรที่เป็น แบบเนี้ย ง่ายสุดแล้วก็จะมีอยู่ 2 แบบ ก็คือเริ่มจากแรกเนาะเอาเป็น RLC in parallel เนาะต่อขนานกัน นะ ง่ายๆมีกระแส current source R L แล้วก็ C นะความจริงเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็น RLC ก็ได้ อาจจะมีเป็น L มากกว่าหนึ่งตัวหรือ C มากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ แต่ว่าอย่าให้มันรวมยุบกันได้เป็นตัวเดียวเท่านั้นแหละนะคะ นะถ้าดูรูปนี้ ในเมื่อ ต่อขนานกันกระแสวิ่งมาปุ๊บ มันก็จะแบ่งมาเป็นกระแสที่ผ่าน R เนาะ IR กระแสที่ผ่าน L IL แล้วก็กระแสที่ผ่าน capacitor IC โดยที่ในเมื่อมันขนานกัน voltage drop มันก็ต้องเท่ากัน มี voltage drop คร่อมทั้ง3 4 ตัวเนี้ย นะคะ V of T มันต่อขนานกันเนาะ ก็ต้องเขียน KCL นะ KCL ที่โหนดนี้ ก็จะมีอะไรละอ่ะถ้าเกิดบอกว่าตามที่อาจารย์สอนก็ IS วิ่งเข้าก็เป็นบวก วิ่งออกก็เป็นลบ ลบ IR ลบ IL ลบ IC เท่ากับ 0 นะคะ นะแต่อาจารย์ก็ขอจะกลับมาแล้วก็เป็น IR บวก IL บวก IC เท่ากับ IS นี่ย้ายข้าง นะคะ ลองหาค่า หาค่า V ดีกว่า ก็จะหาค่า V เปลี่ยนตัว IR IL IC ให้เป็น V ให้หมด นั้น IR ก็คือ V ส่วน R ถูกไหม IR คือ V ส่วน R นะคะ สูตรความสัมพันธ์ระหว่าง กระแสกับ voltage ของ inductor คืออะไรนะ ก็คือ V เนาะเท่ากับ L di dt นี่ของ inductor ถ้าของ capacitor ก็คือ I เท่ากับ C dV by dt จำได้ยัง นะคะ จะบอกว่าไม่ให้จำมันก็แหมเธอก็จะไม่สนุกเนาะนั้น เนี่ยช่วยจำให้ได้ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง V กับ I ของ ตัว Resistor มันก็ Ohm's law V เท่ากับ IR แต่ว่าถ้าเกิดของ inductor ก็คือตัว L di dt นี่ตรงนี้เนาะ แล้วตัว capacitor ก็คือ I เท่ากับ C dV dt จำได้ก็จะมีประโยชน์มากนะคะนะ IL ดังนั้นถ้าเกิดบอกว่าต้องการหา I ที่ผ่านตัว L แต่มีรูปแบบนี้เนาะก็ต้อง integrate นะคะ ก็จะได้เป็นบวกเนาะ1ส่วน L integrate จาก t 0ถึง t v of x dx นะคะ บวก IL ที่ t 0คือถ้าเกิดมี initial values นะ มีค่าตกค้างอยู่ในนั้นนะคะ ส่วนกระแส IC ก็คือ C dv by dt นั่นเอง เท่ากับ IS แต่แน่นอนเราก็ไม่ค่อยชอบตัว integration เท่าไหร่ นั้นอยากให้มัน integration มันหายไปเราก็ต้อง take differentiate ทั้ง equation ดังนั้นก็จะได้เป็น 1 ส่วน r dv dt บวกด้วย 1 ส่วน L นะคะ1ส่วน L นะคะ v นะคะเอาง่ายๆอย่างนี้เนาะ v บวกด้วย c d square v dt square เท่ากับ dis dt arrange ให้มันสวยหน่อยก็เป็น c d square v dt square บวก 1 ส่วน r dv dt บวก 1 ส่วน lv เท่ากับ dis dt หาร c ให้หมดจะได้สวยเข้าไปอีก ได้กระชับสมการก็กระชับยิ่งขึ้น ก็ d square v dt square บวก 1 ส่วน rc dv dt บวก 1 ส่วน lcv เท่ากับ 1 ส่วน c dis dt ได้สมการนี้ออกมาเพื่อหาค่า v สมการรูปแบบนี้ก็คือเรียกว่าเป็นแบบของ differential second order ตัวที second order differential equations นี่นะคะ ลองมาดูซิถ้าเกิดเรามี RLC เหมือนกัน แต่ต่ออนุกรมกัน ต่ออนุกรม R อ่ะเนี่ยเปลี่ยนใหม่บ้าง C แล้วก็ L VS กระแสวิ่งผ่านปุ๊บ เกิดเป็น V drop VR VC แล้วก็ VL กระแสวิ่งตลอดมาเลยนี่นะคะอ่ะมาต่ออนุกรมกัน สิ่งที่เขียนได้ก็คือเขียน KVL ในทางทิศทางเดียวกันกับตัวกระแส ก็จะเป็นอะไรล่ะ VR บวก VC บวก VL เท่ากับ VS นะคะ กระแส I แล่นผ่านหมด ขอเปลี่ยนที่ต้องการหาค่า I นะคะ VR ก็ R คูณด้วย I บวก VC ก็คือ 1 ส่วน C IX dx บวกด้วย V ที่อาจจะตกค้างที่ t 0นะคะแล้วก็ VL ก็คือ L di by dt เท่ากับ VS ค่ะ พอ เราได้ สมการในรูปแบบของ RI นะคะ บวกด้วย 1 ส่วน C integration ix dx นะคะ แล้วก็ตัว initial values ของ voltage ใน capacitor แล้วเนี่ย แล้วก็ L di dt เท่ากับ vs นะคะ เราไม่ต้องการให้มันมีตัว integration ค้างอยู่เนาะ นั้นเราก็คือจะ differentiate ตลอดแนว ก็จะได้เป็น R di dt นะคะ บวก 1 ส่วน 1 ส่วน C I บวกด้วย L d square I d square I dt square โทษที แล้วก็ dvs dt ดังนั้นเขียนให้มันสวยงามกว่านี้กระชับกว่านี้หน่อยก็เป็น d square I d t square บวกด้วยนะคะ r ส่วนด้วย L di dt บวก 1 ส่วน L c I เท่ากับ 1 ส่วน L dvs dt ก็จะเห็นได้ว่า นะคะ เราก็จะได้สมการออกมาเป็นในรูปแบบของ second order differential equation เช่นกัน ซึ่งเราจะต้องมาแก้หา I of t ส่วนบนนี้ สูตรนี้ก็คือแก้หา v of t ก็ต้องใช้ความรู้ในเรื่องของ differential equation เข้ามาช่วย นะคะ เข้ามาช่วย นะนี่อาจารย์ก็จะมารีวิวสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับ second order differential equations นะคะ ขอรีวิว คร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ second order นะคะ differential equation นะคะ โดยที่ general form ของ second order เนี่ย differential equation ก็คือ d square x dt square บวก a1 dx dt บวก a 0 x equal to f of t. Okay, so this is a general equation for second order differential equations นะคะ solution, general solution นะคะ ก็คืออยู่ในรูปแบบของเนาะ x of t ก็เท่ากับนะคะ xn of t บวกด้วย xf of t โดยที่ xn of t นั้นนะคะ เราเรียกว่า natural response ตัว n ก็คือมาจากคำว่า natural นั่นเองนะคะนะ ส่วน xf of t เราเรียกว่า forced response ตัว f ก็มาจากคำว่า force นะคะ ถ้าในวิชาเลขเนี่ย ในวิชาเลขนะคะ เราจะเรียกอันนี้ว่า เนาะ complementary solution อันนี้เราจะเรียกว่า particular solution ในวิชาเลข แต่ในไฟฟ้าเนี่ยเราเรียกว่าเป็น natural response กับเนาะ forced response นะคะ โดยที่ในตัว natural response วิธีการแก้เนี่ยคือเราจะเซตให้ f of t เนี่ยเท่ากับ 0 นะคะ นั้นถ้าง่ายๆก็คือว่า xn of t เนี่ยนะคะเป็น solution ของ d square x dt square บวก a 1 dx dt บวก a 0 x เท่ากับ 0 นะคะ แต่ xf เนี่ย xf of t นะคะ เป็น solution ของตัว differential equation ตัวเดิมเลยนะคะ เท่ากับ f of t แบบนี้เนาะนั้นวิธีการหา xn of t วิธีการหา xn of t ก่อนเริ่มที่ xn of t นะคะนะอยากหา xn of t นะคะตัว natural response นะคะ เราจะให้ xn of t เนี่ยเท่ากับ k e to the st นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราต้องแก้สมการ ซึ่งเอามาใช้เป็นแก้ในสมการของ d square x dt square บวกด้วย a 1 dx dt บวก a 0 x เท่ากับ 0 นะคะ แทนค่าเข้าไป substitute ก็จะได้เป็นนะคะเนาะถ้าเกิดเราดูอ่ะถ้างั้นถ้าเกิดมี xn เท่ากับเท่านี้ dxn dt ก็ต้องเท่ากับ sk e to the st d square xn dt square ก็เท่ากับ s square k e to the st ใช่ไหมคะนั้น substitute เข้าไปปั๊บ ก็จะได้เป็น s square k e to the st บวกด้วย a 1 s k e to the st บวกด้วย a 0 k e to the st เท่ากับ 0 ตัวนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะนี่นะคะก็ได้เป็น s square บวก a 1 s บวก a 0คูณ k e to the st เท่ากับ 0 ผลคูณของ 2 ตัวนี้ คูณกับตัวนี้ต้องเท่ากับ 0 ง่ายสุดเลยไม่อันนี้ 0 ก็อันนี้เป็น 0 แต่ว่าอันเนี้ยเป็น 0 ไม่ได้หรอกเนาะเพราะมันเป็น solution ถ้าเกิด k e to the st เป็น 0 ก็แสดงว่ามันก็ไม่ใช่ solution แล้วสิ ถูกไหมคะ เพราะว่าเราบอกว่า solution เท่ากับ k e to the st จะเป็น 0 ได้ยังไง ดังนั้นสิ่งที่เป็น 0 ได้ สิ่งที่เป็น 0 ได้ก็คือตัวข้างหน้าตัวนี้ s square บวก a 1 s บวก a 0เท่ากับ 0 สมการนี้เราเรียกว่า characteristic equation Characteristic equation นะคะ ดังนั้นเราต้องทำให้ว่าเราต้องหาค่า s ใช่ไหมคะ เพื่อที่ว่าเราต้องใส่ถ้าเกิด solution เราต้องการ s ตัวนี้ เราก็ต้องหาค่า s จาก characteristic equation นี้ ค่า s อ๋อมาจากไหนล่ะ ต้องนึกถึง algebra ละนะคะ algebra algebra คืออะไรนะ algebra ที่เรียนกันมา คืออะไร ถ้าเรามี ax square บวก bx บวก c เท่ากับ 0 ใช่ไหม quadratic equation ดังนั้นค่า x จะเท่ากับเท่าไหร่ ลบ b บวกลบ square root ของ b square ลบ 4ac หารด้วย 2a จำได้ไหม algebra สมัยมอะไรเอ่ยนะคะ ดังนั้นแทนตัวเลขตัว x เป็น s อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะได้เป็นดังนั้นค่า s ของเรานะคะ ก็จะเท่ากับเนาะลบ a นะคะลบ a 1บวกลบ square root ของ a 1 square ลบ 4a 0หารด้วย 2 นะคะเนาะอันนี้นะคะหรือเขียนง่ายๆว่าเป็น มันก็คือจะมี2 root เพราะตัวหนึ่งเป็นตัวบวกเนาะอีกหนึ่งเป็นลบนะคะนั้น s 1ก็เท่ากับลบ a 1บวก square root ของ a 1 square ลบ 4a 0หาร 2 หรือ s 2และ s 2เท่ากับลบ a 1ลบ square root ของ a 1 square ลบ 4a 0หาร 2 นั่นเอง นี่ก็คือ roots เรียกว่าเป็น roots นะคะ ของตัว characteristic equations นั้น solution ของเรา ดังนั้น solution ก็คือ xn of t natural response ของเรา ก็จะมีค่าเท่ากับ k1 e s1t to the s1t บวก k2 e to the s2t นั่นเอง นี่ก็คือตัว natural response ค่า k1 k2 เนี่ย k1 k2 เนี่ยหาได้จาก can be found เนาะ from จาก x ที่ initial condition x ที่ 0 กับ dx dt ที่ 0 เป็น initial conditions นะคะ ซึ่งต้องหาอีกนะคะนี่ยังไม่จบ ยังไม่จบ s1 กับ s2 เนี่ย ยังสามารถนะ เป็นได้หลายรูปแบบ เป็นได้หลายรูปแบบ คือ roots เนี่ยเนาะ the root s1 กับ s2 เนี่ย อาจจะเป็นค่า real number ก็ได้ หรือเป็นค่า complex number ก็ได้ นะคะ ซึ่งจัดออกเป็น 3 แบบด้วยกัน 3 แบบด้วยกัน มาดูซิ มีอะไรบ้าง เคสที่ 1 มี 3 เคส มี 3 เคส เคสที่ 1 ก็คือถ้า S1 กับ S2 เนี่ย เป็นค่า real number แล้วก็ไม่เหมือนกัน and distinct ไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเธอมี s square for example 10s บวก 16 เท่ากับ 0 เธอก็จะได้ว่า s เท่ากับเท่าไหร่ เนาะ s 8 2 16 แล้วก็8บวก2ได้ 10 เนาะ ดังนั้น s equal to minus 2 and minus 8 so it's real number แล้วก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้น solution ของ u เนี่ย ก็คือน่าจะตกอยู่ในแบบ a e to ลบ 2t บวก b e ลบ 8t เป็นต้นนะคะ นี่ real and distinct ในภาษานะคะนะอันนี้ก็คือเคสหนึ่งนะคะ เคสที่สองเคสที่สองเคสที่สองนะคะ ถ้าเกิด S1 กับ S2 เป็นค่า complex S1 S2 เป็นค่า complex number นะคะ นั่นก็คือ S1 อยู่ในรูปแบบของลบซิกมาบวก j omega d S2 เท่ากับลบซิกมาลบ j omega d นะคะนะจริงๆแล้ว natural response เนี่ย มันก็จะสามารถเขียนได้เท่ากับ e ลบซิกมา t k 1 e j omega dt บวก k 2 e ลบ j omega dt แบบนี้นะคะ แต่จาก Euler's identity เนี่ยนะคะ เราสามารถนะคะแปลงมันให้เป็นอยู่ในรูปแบบของ cos and sin ได้ ก็เป็น e ลบ sigma t นะคะ k 1 cos sin omega dt บวก k 2ขอโทษที ขอเปลี่ยนเป็น a เพราะเราเมื่อเรา integrate ทำเลขมาแล้ว มันอาจจะกลายเป็นคนละตัวกับ k 1ข้างบน k 2ข้างบนนะคะ บวกด้วย a 2 sin omega d t นะคะนี่ก็คือเป็นรูปแบบของ solution ถ้าเกิดค่า s ของเราเป็นค่า complex number นะคะถ้าเกิดในไฟฟ้านะคะเราเรียกเคสนี้ว่าเป็นเคส underdamp case นะคะนะถ้าเกิดเป็นตัว distinct อันนี้เราเรียกว่า overdamp case นะคะ overdamp case เคสสุดท้าย เคสสุดท้าย บางคนอาจจะพอจำได้แล้วนะว่าเราเคยเรียนพวกเธอคงน่าจะเคยเรียนมาในวิชาเลข เคสสุดท้ายเคสที่ 3 นะคะ S1 เท่ากับ S2 นะคะ เราเรียกว่าเป็น repeated root ค่าเท่ากัน 2 ตัวนี้ค่าเท่ากันนะคะนะคำตอบที่จะได้นะ solution ที่จะได้ที่เราจะได้ก็คือ Sn of t ก็คือเท่ากับนะ b1 e to the st บวกด้วย b2 t e to the st นะคะนี่ก็คือ solution ของแบบที่ 3 ที่เป็น repeated root นะคะถ้าเกิดในไฟฟ้าเราก็จะเรียกว่าเป็น critically นี่ R นะคะ critically damped นี่คือเพิ่งจบนะคะตัว natural response แน่นอนตัว b1 b2 a1 a2 ตัวนี้ได้มาจากค่า initial value ค่าเริ่มต้นนะคะซึ่งเดี๋ยวจะทำให้เห็นในตัวอย่างนะเพิ่งจบ natural และ particular ตัว particular solution หรือตัว forced response ล่ะ ถ้าต้องการตัวหา find forced response เนาะ xf of t นะคะนะวิธีการแก้เนี่ยวิธีการแก้นะคะการหา xf of t เนี่ยคือเราต้องแก้สมการของตัวมันเองตัว differential equation เองก็คือรูปแบบนี้เราต้องแก้สมการอันนี้ วิธีการแก้นั้นนะคะเราจะใช้วิธีการเรียกว่าเหมือนกับ try force solution use try force solution คืออาจารย์ก็จะให้มันก็จะมีตารางนะคะ try คือต้องลองนะคะอันนี้คือถ้าเกิดต้องมองดูว่าเรามี forcing term เป็นรูปแบบไหน ก็คือตัว f of t ในสมการของเราตัวนี้นี่เองตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เป็นรูปแบบอะไร แล้วเราก็จะใช้ตัว solution ตามตารางนี้ นี่ก็คือ xf of t ที่เราจะลองใช้นะคะ ก็คือเช่น ถ้าเกิดเรามีเป็นค่าคงที่ ถ้า f of t ของเราเป็นค่าคงที่ เราก็จะลองด้วยว่า solution ของเราก็เป็นค่าคงที่เช่นกัน ถ้าเกิด f of t ของเราเนี่ยมีตัว t อยู่นะคะ เป็นตัว variable อยู่ เราก็ต้องลอง at บวกด้วย b นะ ถ้าเกิดเป็น e sigma t นะคะ ก็จะต้องลอง a e sigma t นะคะ ถ้าเป็นรูปแบบของ sin omega t หรือ cos omega t เราก็จะลอง a sin omega t บวก b cos omega t ถ้าเรามี e to the sigma t cos omega t หรือ e to the sigma t sin omega t เราจะใช้ e sigma t a sin omega t บวก b cos omega t แบบนี้นะคะนะซึ่งถ้าเกิดมีออกข้อสอบอาจารย์ก็จะให้ตารางนี้มานะคะ ไม่ต้องจำไม่ต้องจำนะคะอ่ะนี่ก็เรียกว่ารีวิว เป็นการรีวิวนะคะของตัว second order differential equations นะ